สวัสดีเจ้าวันนี้ JRProperty มีที่ดินเปล่าราคาถูกอยู่ในแหล่งชุมชนเหมาะแก่การทำที่อยู่อาศัย ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคา 350,000 บาท เนื้อที่ 1 งาน 11 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนลาดยางของหมู่บ้าน บ้านโนนสะอาด ตำบลนางั่ว ห่างจากถนนหลักสาย 21 ถนนสระบุรีหล่มสักประมาณ 550 เมตร ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ 11 กิโลเมตร สนใจติดต่อสอบถามคุณจรูญเบอร์โทรศัพท์หรือแอดไลน์ 0835351692